คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของดวงรายเดือน หกสี่ เลยนะคะอาจารย์ก็ขออนุญาตอวยพรให้กับทุกท่านนะคะ มีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านนะคะสิ่งที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันมลายสิ้นไป แล้วก็ทิ้งเอาไว้กับปี หกสี่ นะคะ แล้วก็เริ่มต้นปี หกห้า เป็นปีที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วก็มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์ แล้วก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสติปัญญานะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ อดทนตั้งใจทำมาหากินต่างๆ แล้วก็สำหรับบางท่านที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ เรียนอย่างตั้งใจขยันหมั่นเพียรต่อไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะะเดี๋ยวตอนนี้นะคะะสำหรับใครที่อาจจะชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้า แล้วก็ เค เอฟ เอส Extra อาจารย์ได้แปะลิงก์แล้วก็ playlist เอาไว้ด้านล่างเอาไว้แล้วนะคะ จะมีหัวข้อต่างๆ แล้วก็เลือกกองพี่หินหรือเลือกกองไพ่ต่างๆนะคะแล้วแต่รอบกันไปเนาะ ก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ถ้าเบื่อๆเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะะก็วันนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ ดูอย่างมีสตินะเป็นงมงาย เพราะอาจารย์ทำนายในภาพรวมคือกว้างนะคะ ทุกท่านอ่ะเรามาเริ่มดูจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ อู้ไพ่ prosperities ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอู้ generosity นะคะ เริ่มมาก็สวยงามเลยนะคะ ราศีเมษ Three of Wands, The Death, The Tower, The Chariot, The Lovers, The Emperor, Ace of Cups, Ten of Cups, The High Priestess, Five of Pentacles, Page of Pentacles, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Cups อู้พลังงานขึ้นสวยนะเนี่ย คือพลังงานของคุณนะ มันขึ้นอันดับแรกที่อาจารย์เห็นคือเรื่องคำว่าโดดเด่นในเรื่องสติปัญญาสมาธิได้ด้วยนะคะ หรือว่า รวยสติรวยปัญญา สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเราเยอะมาก นะ พลังงานมันขึ้นคำว่าการยิ่งให้เรายิ่งได้แต่ต้องให้โดยที่เราไม่ลำบากใจหรือเดือดร้อนนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ามันอาจจะแปลว่ามีคนคอยช่วยเหลือเราแต่ในเวลาเดียวกันเราอาจจะไปช่วยเหลือเขาก็ได้ แต่ต้องช่วยด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณโดยธรรมชาติมากๆนะต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนกับว่าคุณทำตัวตามปกติของคุณแหละ โดยธรรมชาติของเรา ถ้าเราเป็นคนที่แบบเป็นผู้ให้ในรูปแบบต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินเรื่องทองเสมอไป อาจจะเป็นวิชาความรู้การให้ความสบายใจแก่ผู้อื่นจากคำพูดของเราก็ได้ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะตอบแทนเราเยอะมากๆโดยธรรมชาติจริงๆนะคะ แล้วพลังงานที่สำคัญที่สุดคุณมีโอกาสร่ำรวยมากๆค่ะ หรือว่าเงินทองเข้ามาดี แต่อย่างที่บอกนะ เงินมันมาจากความสามารถ ช่องของอาจารย์เน้นย้ำเสมอนะคะว่าไม่ได้มาจากการที่เราได้มาฟุกๆใหม่ พลังงานของคุณขึ้นคำว่าอดทนพยายาม แล้วมันจะมาเองนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้การทำมาหากินมันมั่นคงยิ่งกว่าในการทำเงินนะคะ ฉะนั้นมันมั่นใจแน่นอนว่าเงินมันเข้ามาแน่นอนจากตรงจุดนี้ เงินของคุณช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกยเงินทอง หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตจากความสามารถของเราเยอะมากๆ แล้วก็รวมถึงมันจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นในตัวคุณนะคะ หรือว่าคุณเองตอนนี้หยิบจับอะไรก็มีโอกาสที่จะนำพามาในในสู่ความมั่นคงในเรื่องการเงินได้ ก็คือว่ามีลู่ทางในการทำเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น มีกำลังใจในการทำเงินมากยิ่งขึ้น หรือว่าเห็นแสงสว่างในการทำเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คือของคุณเนี่ยจะเน้นในเรื่องการทำเงิน อำนาจบารมี การปรับตำแหน่งขึ้นก็ได้ หรือว่ามีคนเชื่อถือเรามากยิ่งขึ้น หรือว่ามีความมั่นใจในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ต้องบอกเลยนะว่าบางทีบางครั้งเรายิ่งขึ้นสูงเราก็ยิ่งหนาวได้ ก็เหมือนกับว่าบางทีเรายิ่งสูงยิ่งหนาวหมายถึงว่ามีคนอาจจะจ้องหรือเพ่งเล็งเรา แต่ถ้าเราขึ้นมาด้วยความสามารถเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปกลัวมัน มันก็เป็นแค่เหมือนมารผจญนะคะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ ฉะนั้นบารมีของคุณมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าอาจจะมีบททดสอบ มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย ทุกคนมันต้องเจอหมดก่อนที่จะได้ดี ฉะนั้นไม่ต้องห่วงขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ มันมีความแฝงในเรื่องคำว่าการกระทำความดีอยู่เยอะนะ การทำดีเนี่ยไม่ได้ทำให้ สิ่งต่างๆมันแย่ลงแน่นอน มันทำให้ดีขึ้นด้วยซ้ำไป แต่ต้องทำดีโดยที่เราเองไม่ลำบากใจและไม่เดือดร้อนไง อาจารย์ถึงบอกแต่ต้น เพราะว่าพลังงานคุณคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณดีมากๆ บางทีเราทำกรรมดีปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากมาอยู่กับเรา อยากที่จะช่วยเหลือเรา หรือมันเปิดทางให้กับเรา เรียกว่าเป็นดวงเปิดฟ้าเปิด พลังงานดีๆมันเปิดรับมาหาคุณแล้วนะคะ ฉะนั้นก็หมั่นกระทำความดีด้วยนะคะ การที่คุณเองเนี่ยบอกก่อนนะ บางคนรับแต่พลังงานอย่างเดียว แต่เราไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นไม่ได้นะคะ อาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่าเราเราได้รับมาเราส่งต่อให้กับผู้อื่น แล้วมันจะยิ่งดีต่อตัวเรา ยิ่งให้เรายิ่งได้ มันจะไม่มีวันหมดสิ้น จงอย่าเป็นแค่ผู้รับ จงเป็นผู้ให้ด้วย พลังงานกองนี้จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับราศีเมษนะคะ มันดีมากๆ ดีจริงๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ อ๋อ ต้องบอกแบบนี้ก่อน ยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อนะจ๊ะ บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles นะคะ Knight of Wands The Hangman Two of Cups Nine of Cups พลังงานขึ้นคำว่าบางท่านถ้าสมมติว่าจะย้ายงานมันเหมือนกับว่ายังไปไม่ได้นะ หรือถ้าจะย้ายก็อาจจะต้องเป็นงานสายงานเดิม คือสมมติคุณทำวาดเขียนคุณก็จะอาจจะต้องเป็นแนววาดเขียน แนวศิลปะ แนวจินตนาการอยู่ตรงนี้มันจะมันเหมือนจะไม่พ้น เพราะว่าอันนั้นคือเหมือนเรา born to be เหมือนพรสวรรค์ของเรามันอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ อ่า แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่า คือมันเหมือนกับว่าต้องรื้องานเก่ากลับมาทำก็ได้ หรือว่าอาจจะมีงานเก่าที่เราต้องรีบเคลียร์ก็ได้นะแต่หนึ่งอย่างคุณอยากโชคดีตรงที่ว่าอาจจะแบบมีคนคอยสนับสนุนคุณดี คนเมตตาเราดี บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการรอคอยงานก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่างานมันจะป้อนมาหาเราเรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะมีงานประจำมีงานอาชีพเสริม หรือว่ามีงานหลากหลายที่มันอาจจะวิ่งเข้ามาหาเราเรื่อยๆอยู่ แต่มันอาจจะค่อยๆมานะคะ ไม่ได้มาแบบตู้มนึงใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะค่อยๆมา พลังงานของบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานไปเลยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนแนวทางในการทำงานได้ แต่อย่างที่บอกคือมันอาจจะไม่พ้นจากเดิมเท่าไหร่ มันจะมีเค้าโครงเดิมหรือกลิ่นอายเดิมๆที่ยังอยู่ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องกลับไปทำงานสายงานเดิมก็เป็นได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นความเจริญก้าวหน้า การก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็รวมถึงมันเป็นพลังงานของคำว่า ตัวคุณเอง เหมือนกับว่ามีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มนะ บางคนอาจจะ เอ่อเป็นฟรีแลนซ์งานอาจจะมีอะไรอีกแนวหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีเพิ่มเติมเพิ่มพูน แต่บางคนบอกอาจารย์คะหนูมีอาชีพเดียว งานหนูก็ล้นเลยสิคะอ่ะท่องเข้าไว้นะคะ โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำ งานหายากมากค่ะ ฉะนั้นอดทนสู้ๆทุกคนทำงานเหนื่อยหมดแหละค่ะ อ่านะ มัน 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 มันอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราเรามีกำลังแรงใจมากแค่ไหน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณอีกแรง ขอให้ทำต่อไป ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะ อ่า เป็นอาชีพที่อาจจะเป็นเอ่อเหมือนหัวหน้าคนต้องดูแลควบคุมคนเยอะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาล ต้องบุกต้องลุย เป็นอาชีพเกี่ยวกับอสังหา ซ่อมอู่รถอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นเทคโนโลยีความทันสมัยออนไลน์ต่างๆจะค่อนข้างโดดเด่น หรือเกษตรกรรมก็ได้นะคะจะค่อนข้างดี ดีเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณเอาจริงป่ะมันดีมากมันเป็นการก้าวกระโดดมันเป็นการเข้าก้าวหน้าหรือว่ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงคำว่าราบรื่นมากๆเท่านั้นเองแต่มันแค่ว่าอาจจะมีแบบอะไรเดิมๆเห็นไหมมันพลังงานแบบยังเดิมๆวนเวียนเดิมๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องแก้งานเดิมๆหรือเปล่าประมาณนี้นะคะแต่โดยภาพรวมคือดีราบรื่นมากค่ะดีมากๆด้วยซ้ำไปนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะสำหรับ การเรียนเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands The Sun ขึ้นมาโอ้การเรียนดีนะเนี่ยดีแต่แบบบางท่านอาจจะแบบว่าเอาเงินไปเรียนเพิ่มเติมได้ เรียนเพิ่มเติมได้เลยจริงๆบางท่านอาจจะแปลว่ารอคอยการไปเรียนต่อต่างประเทศก็คือถ้าทุกอย่างโอเคแล้วก็ไปได้นะคะหรือบางท่านอาจจะเรียนเพิ่มเติมเรียนภาษาเรียน อื่นๆบางท่านเรียนเพื่อเอาไปสอบเข้าทำงานนู่นนี่นั่นได้หมดเลยคือเนี่ยพลังงานขึ้นดีมากเลยขอให้ขยันนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยไม่ขยันดีกว่าเดี๋ยวไปสอบเลยได้เลยแน่ๆเพราะตามที่อาจารย์กิ่งฟ้าพูดไม่ได้นะคะ <laughs> อ่านด้วยจะขยันด้วยนะคะอดทนด้วยเพราะว่าจริงๆในเรื่องการเรียนของคุณค่อนข้างเด่นในช่วงนี้หรือว่ามันแบบเหมือนสอบผ่านนะคะไม่จำเป็นต้องแบบอุ้ยดีเกรด A ถึงขั้นแบบเอ่อดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะแบบว่ามันดีมากกว่าเดิมสอบผ่านอะไรเงี้ยแค่นี้ก็โอเคแล้วคือสบายใจได้ในเรื่องการเรียนช่วงนี้คือมันค่อนข้างไปได้สวยอาจจะได้กำลังใจดีหรืออาจจะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือหรืออาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีหรือเจอแบบการเรียนพิเศษที่ดีก็ได้มีครูสอนพิเศษที่ดีก็ได้เป็นได้หมดเลยคือดีค่ะให้ขึ้นดีขนาดนี้โอเคเลยใช้ได้นะคะฉะนั้นสู้ๆอย่าท้อถอยจ้าเรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง เรามาดูการเงินนะ การเงิน The Strength ขึ้นมา Three of Cups ขึ้นมา Page of Wands King of Swords การเงินดีตั้งแต่ต้นอย่างที่อาจารย์บอกอยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกอืม การเงินของคุณโห Ten of Pentacles ไม่ดีได้อย่างไรบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดหรือว่าได้เงินมาจากแบบ มาจากธุรกิจของเราหรือว่าได้เงินมาจากการที่เราอดทนทำมาหากินการเงินเอาพูดตรงนะราศีเมษค่อนข้างโอเคมากอยู่แล้วว่ามีอะไรต้องพูดเยอะโอเคไหม <laughs> พูดเยอะเจ็บคอพูดมาหลายคลิปละ <laughs> จริงๆการเงินของคุณโอเคมั่นคงมันจะดีมากกว่าเดิมหรือมันเป็นแบบเป็นเหมือนคำว่าพลิกฟื้นอะค่ะพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีเรื่องการเงินมันเหมือนเข้ามาได้สวยดีมากกว่าเดิมแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บมากกว่าเดิมมีความมั่นคงดีเงินร่ำรวยรวยแต่รวยมาจากไหนคะความสามารถและความขยันอดทนหมั่นเพียรคืออาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะอาจารย์เป็นคนที่ เอ่อต้องบอกหลายปีก่อนย้อนไปหุยหลายปีมากเลยนะ เป็นสิบปีแล้วมั้ง อาจารย์ก็ชอบเสี่ยงโชคเป็นตามปกติเสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายนะคะแบบซื้อบ้างถูกๆอะไรสักใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มากมายอะไรเงี้ยเออแต่สุดท้ายมาคิดได้ว่าเออไอส่วนที่เราเสียไปเนี่ยโอ้เสียเยอะมากกว่าได้อีกล่ะอะไรเงี้ยอีกอย่างทำมาหากินมันกลับได้เยอะกว่าอีกนะคะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าอาจารย์ไม่ได้แอนตี้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคแต่พูดตรงๆจากใจ อาจารย์อยากให้คุณทำมาหากินมากกว่า แล้วก็พลังงานอันนี้มันมาจากทำมาหากิน ไม่ได้มาจากการที่แบบโชคดีได้อะไรเงี้ย อาจารย์ถึงไม่ทำนายเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะบางคนก็ถามทำไมไม่ทำนายเรื่องโชคลาภเรื่องนู่น ไม่เอาค่ะ อาจารย์มาในเวของอาจารย์แบบนี้ อาจารย์สบายใจแบบนี้นะคะ แต่ละคนมีเวไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเงินของคุณน่ะมันเข้ามาจากตัวเรานั่นแหละ การกระทำของเรา การทำมาหากินของเรา มันเงินมันมาจากตรงนี้มันมั่นใจยิ่งกว่านะคะ บางท่านอาจจะมีเงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง ก็คืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวโน่นนี่นั่น ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่า เอ่อ ขอให้คุณขยันหมั่นเพียร เงินเข้ามาดี มันดี โอเคไหม เงินดีนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะทุกท่าน อืม แล้วก็ถ้ามันมีเงินอย่างเงี้ยแบ่งไปทำบุญบ้างต่างๆ มันจะยิ่งดีต่อตัวเรา เหมือนเป็นการต่อยอดแรงบุญ แล้วก็อนาคตมันก็จะมันก็จะมีมาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นแหละค่ะ เชื่ออาจารย์เถอะนะ เรามาดูคนโสดนะคะ ความรักคนโสด เอาโสดสนิทก่อนนะว่าเป็นยังไง Queen of Swords Two of Wands แล้วก็ The Magician ขึ้นมา อ่า ในเรื่องความรักคนโสด คนโสดสนิท พลังงานตอนนี้ดวงของคุณอะมันเหมือนกับว่ามันเด่นในเรื่องงานเงินและเรียนมากๆสุดๆ คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องความรัก หรือยังไม่ค่อยได้แบบ move อะไรจากความรักเท่าไหร่ บางท่านอาจจะแบบยังมีความหลังในเรื่องความรักก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครค่ะ หนูเอาเงินก่อน หนู หนูทำอย่างอื่นให้รอดก่อนอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่า ตอนนี้คนที่จะเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเป็นคนที่มาเป็นบททดสอบให้กับเรานะ เรียกว่าอุปสรรคก็ได้ หรือว่าอาจจะยังเป็นคนที่มันไม่ใช่แหละค่ะ พูดตรงๆแบบนี้ก็เลยบอกว่า ตอนนี้ถ้าโสดแล้วรวย รวยมากๆด้วย เพราะว่าเราไปโฟกัสให้ถูกจุด ไม่ใช่ว่าคนมีคู่แล้วมาโสดนะคะ ไม่ใช่นะ แต่คนที่โสดอยู่แล้ว ยิ่ง ยิ่งดีเท่านั้นเองนะคะ ในตอนนี้ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าถ้าจะมีคนเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ต้องระมัดระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาละกัน แต่ถ้าเป็นคนที่แบบอยู่แดนไกลนะคะ อยู่กันไกลกันมากๆ อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นประมาณนี้นะคะ แต่พูดตรงๆพลังงานยังขึ้นคำว่าลุยเดี่ยว มันก็เลยบอกว่าเออตอนนี้มันเหมือนอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะมีใครหรือเปล่า อย่าเพิ่งเสียใจไป อนาคตเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาเองของมันเอง บางคนมีงานมีเงินมีทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวมันก็มาของมันเอง ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ ตอนนี้รักและเคารพตัวเราเองไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนที่จะมีใคร เราต้องหาเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนว่าจริงๆในชีวิตของเราต้องการอะไรนะคะ เราต้องการแบบเงินไหม เราต้องการความมั่นคงไหม ต้องการอะไร แต่บางท่านอาจจะมีแล้วต้องการความรัก อ่ะ อันนี้เข้าใจ แต่อย่างที่บอกคือตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันยัง ยังมีเข้ามาแต่มันยัง มันยังยากอยู่อะ ถ้าพูดตรงๆนะคะ ยังต้องรอเวลาไปก่อนนะคะ อ่ะ ไปทำอย่างอื่นก่อน อืม อย่าเพิ่งรีบร้อน ถ้ามาถึงเวลาบุญวาสนาคนเราอะ มันจะต้องทำบุญมาร่วมกับใคร มันจะต้องมาเจอใคร มันหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นหรอกค่ะ อยู่ให้ไกลกันแค่ไหนเดี๋ยวมันต้องมาเจอกันนะ เรามาดูคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่ยังขึ้นไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ ไพ่เผลอๆขึ้นคำว่าถ้าคนที่มันไม่ใช่มันเดินออกไป มันมีการตวัดออกไปเลยแหละนะคะ ต้องระมัดระวังคนที่มาหลอกลวงเรา คืออาจารย์ไม่อยากพูดอะไรที่มันพลังพลังงานด้านลบนะ แต่มันเป็นคำเตือนมากกว่า อาจารย์มองแบบแบบนี้ เพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ายังแบบยังมีคนที่แบบที่มันโอเคเข้ามามากกว่านี้ แต่นี่มันยังเหมือนมีคนที่มันไม่จริงใจอยู่ในชีวิตของเราอยู่ อนาคตอาจจะมีคนที่ดีเข้ามาค่ะ ดีมากกว่าเดิมด้วย รอคอยไปก่อน พลังงานขึ้นคำว่าถ้ามันคุยกันมานานแล้วหรือว่าคุยแล้วมันแบบมามาหายหายหรือว่าดูแล้วมันไปกันไม่ได้มันจะมีการหายกันไปจริงๆเลยนะคะต่างคนต่างหายออกจากกันแล้วก็จะมีคนที่ดีมากกว่าเดิมเข้ามาค่ะคนที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุให้ออกไปนะคะ เรามาดูคนที่มีแฟนแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วขอรวบยอดนะว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่มีแฟนดีมากๆค่ะช่วงนี้คือไปได้เรื่อยๆดีมากๆถ้าบางท่านถ้าคิดจะแต่งงานกันก็สามารถแต่งงานได้นะคะหากเป็นเช่นนั้นก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอาจจะเป็นการแต่งงานมั่นหมายการแบบพาไปเจอพ่อแม่อะไรเงี้ยถ้าสำหรับคนที่มีแฟนบางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกได้สำหรับคนที่แต่งงานนะคะเป็นยังไงแต่งงานช่วงนี้อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนนิดนึงทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยนะคะหรืออาจจะแปลว่าไม่มีเวลาให้กันเท่านั้นเองฉะนั้นกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงแต่ถ้ามันมีเรื่องเชิงชู้สาวเข้ามาเรามาระวังเป็นปัญหาใหญ่โตนะคะแต่ถ้าไม่มีเรื่องเชิงชู้สาวเข้ามาไม่มีปัญหาอะไรค่ะอาจจะเป็นแค่เหมือนแบบว่า เอ่อหวานน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินก็ได้หรือว่าไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ได้นะคะพยายามหาเวลาให้กันให้มากๆนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมานะ อ่าแล้วก็รักษาศีลธรรมข้อสามด้วยนะคะอย่าผิดลูกผิดเมียอย่าไปนอกใจ สามีหรือภรรยาของเราก็ตามนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างเรามาระวังโรคที่เป็นเป็นโรคภายในโรคเก่าหรือว่าพฤติกรรมของเราโรคเวรโรคกรรมคือพฤติกรรมของเราที่กระทำมันขึ้นมาบางคนอาจจะแปลว่า ทานหวานเยอะก่อนแล้วมาระวังเบาหวานอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องภายในคอเลสเตอรอลนะคะ หรืออะไรที่มันพลังงานขึ้นเหมือนดำมืดอะไรเงี้ยอยู่ข้างในต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเครียดแล้วก็ไข้หวัดต่างๆนะคะเหมือนแบบบางทีแพ้อากาศหรือว่าอากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพไม่เพียงพอแล้วก็ระบบสายตาตาแห้งปวดตาออฟฟิศซินโดรมเรามาระวังหน่อย โอเคตอนนี้เรามาถึงเรื่องการทำบุญการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มากๆมีมุมสว่างมากๆมุมที่สว่างก็คือพ่อแม่ดีอาจจะเป็นแบบพ่อมีผู้ผู้มีพระคุณดีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูเท่ากับความเจริญเป็นเรื่องจริงอาจารย์พิสูจน์มาแล้วนะคะยิ่งให้เรายิ่งเจริญเป็นเรื่องจริงๆหรือว่าเราให้ความสบายใจบางคนอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องให้เงินก็ได้อาจจะเป็นแบบการที่ไม่ไม่ดื้อกับท่านอะไรเงี้ยอื่นๆนะคะทำเถอะ แต่อีกมุมนึงมุม dark นะคะตามที่เราเห็นตามข่าวนะคะก็เอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เข้าใจนะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนขอให้อยู่ในหลักศีลธรรมไม่เอ่อไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วตัวเราเองเดือดร้อนละกันเพราะว่าตามที่เราเห็นตามข่าวก็น่ากลัวจริงๆนะคะฉะนั้นมันมีสองมุมจริงๆบนโลกเรานะคะส่วนเรื่องการทำบุญนอกบ้านนะคะอาจารย์อยากให้คุณเน้นในเรื่องเอ่อเรื่องของกินค่ะเหมือนของบริโภคอาจจะเป็นการใส่บาตรพระสงฆ์ตอนเช้าหรือว่าถวายเพลได้หรือจะเป็นการที่เราเองอาจจะ ทานมังสวิรัติทุกวันพระก็ได้ วันพระมีสี่วันต่อเดือนนะคะ แล้วก็อาจจะทานวันเกิดเราด้วย อย่างเช่นเราเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ เกิดวันอังคารทานวันอังคารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของกินของบริโภคให้กับคนยากไร้จะยิ่งดีนะคะหรือว่าให้กับน้องหมาน้องแมวได้ มูลนิธิช้างก็ได้ ทำไปเถอะ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกินทำไปเลย เกี่ยวกับเรื่อง น้ำดื่มต่างๆได้เหมือนกันนะคะ คือยิ่งให้เรายิ่งได้ แต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเนาะ แล้วก็การสวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญสำหรับตัวคุณมากๆ ตัวของคุณมันยิ่งขึ้นอยู่แล้ว ยิ่งทำดียิ่งขึ้นนะ บอกไว้เลย การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านด้วยนะคะ จะยิ่งดีต่อตัวเรา แล้วก็นั่งสมาธิบ้าง ถ้าเราไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิ สมาธิเท่ากับสติค่ะ อาจารย์ถึงอยากให้คุณนั่งสมาธิบ้าง ถ้าไม่ได้ก็จริงๆก็ฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีทั้งไทยทั้งเทศเลยค่ะ ลองไปดูเยอะแยะมากมาย แล้วก็อาจจะเป็นการอยู่กับธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ หางานอดิเรกที่เราชอบ วาดรูป มีสมาธิมากขึ้น ระบายสี มีเยอะแยะมากมากมายค่ะ ในการเวที่จะทำให้เกิดสมาธิ อยู่กับน้องหมาน้องแมว ละจากสื่อโซเชียล social detox บ้าง มันจะช่วยได้เยอะนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขมากๆ เพราะพลังงานของคุณขึ้นดี ไม่ไม่มีอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงมากมาย ถ้าอะไรที่อาจารย์เตือน ก็ขอให้คุณแค่รับคำเตือนเอาไว้เฉยๆ แล้วก็ระมัดระวัง แต่ไม่ใช่คิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้น เราต้องเป็นคนอยู่เหนือดวง ไม่ไปตามดวง แล้วก็มีสติในการรับฟัง เพราะอันนี้ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวคุณแข็งแรงมากๆ ขอให้ทุกๆอย่างดีขึ้น แล้วก็หมั่นกระทำความดีนะคะ หรือกรรมดี เพราะว่าคนทำชั่วได้ดีไม่ดีไม่มีนะคะ คนทำชั่วได้ดีแบบมันไม่มีเลยอะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ก็คือเมื่อถึงเวลากรรมต่างๆ มันก็จะเข้ามาเข้ามาของมันเอง ฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ แต่เรากรรมทำกรรมดีดีกว่า เพราะกรรมดีจะได้เข้าหาตัวเราเยอะๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุขค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ อ่าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ